อุปกรณ์และเครื่องมือของผมที่ทำการซ่อมปั๊ม บางทีใช้ไปนานๆ มันก็สึก มันก็ไม่คม อย่างเช่นกรรไกรตัดประเก็นของผมนะครับ นี่ผมซื้อที่ลับมีดมาพอดี ลับมีดก็ได้ ลับประเก็นก็ได้ ใช้ง่ายไม่ต้องกลัวบาดมือ มีที่คั่นมือ กรีดสักสามสี่ครั้ง มีดหรือกรรไกรที่เราใช้ประจำทุกวันมันก็คมแล้ว เขาว่าคนลับมีดคมไม่กลัวเมีย สงสัยผมไม่กลัวเมียละมั้ง ปั๊มที่ซ่อมลูกปืนมันเดินหน้าเดินหลัง ตัดแผ่นซิมรองลูกปืนไม่ให้วิ่งหน้าวิ่งหลัง อันนี้แผ่นทองแดงนะครับ ไม่ใช่แผ่นประเก็น ไม่ใช่แผ่นกระดาษ ผมลองมาตัดแผ่นทองแดงเป็นแผ่นซิมรองลูกปืน กรรไกรตัวนี้สมบุกสมบัน แต่ก่อนไม่คม ที่ลับมีดที่สั่งซื้อมาในตะกร้า ลองเอามาลับกรรไกรดู โอ้ ตัดคล่อง ขอยืนคำคมของพี่สมรัก ไม่ได้โม้ อันนี้แผ่นทองแดงนะครับ ตัดวิ่งปื๊ดวิ่งปื๊ดไหลลื่น ผลงานครับ มาดูกัน